สำนักงานประกันสังคมจังหวัดจันทบุรีจัดโครงการสร้างความอุ่นใจเยี่ยมผู้ประกันตนที่เจ็บป่วยและทุพพลภาพในพื้นที่อำเภอมะขามเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาสำนักงานประกันสังคมและวันคล้ายวันสถาปนากระทรวงแรงงานค่ะ เช้าวันนี้ที่วัดแตงเมอำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรีนางสาวผ่องพันธ์ ลีรัตนสิริผู้ช่วยประกันสังคมจังหวัดจันทบุรีพร้อมด้วยคณะอนุกรรมการประกอบด้วยนางพิชยาบรรจงอักษรผู้ช่วยสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดจันทบุรีและพันจ่าเอกวรธรรมทองมีหัวหน้าฝ่ายประโยชน์ทดแทนได้ร่วมเดินทางไปมอบสิ่งของและของใช้ที่จำเป็นแก่ผู้ป่วยทุพพลภาพในโครงการสร้างความอุ่นใจเยี่ยมผู้ประกันตนเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาสำนักงานประกันสังคม 3 กันยายน 2555 และวันคล้ายวันสถาปนากระทรวงแรงงาน 23 กันยายน 2555 ซึ่งมีผู้ป่วยประกันตนเข้ารับมอบสิ่งของในพื้นที่อำเภอมะขามจำนวนทั้งสิ้น 2 ราย ประกอบด้วยนายปัญญาพุทธสอน ผู้ป่วยประกันสังคมอายุ 49 ปี มีอาการความดันโลหิตสูง เส้นเลือดในสมองแตกจนส่งผลให้แขนขาอ่อนแรงและต้องลาออกจากงานมาขายสลากกินแบ่งรัฐบาลในอำเภอมะขาม ทางประกันสังคมจึงจ่ายเงินทดแทนให้เดือนละ 5,949 บาทจนตลอดชีวิต และนายภาคินธรรมเกษรชาวสวนผลไม้วัย 30 ปีที่ประสบอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ถูกชนกระดูกสันหลังหักทับเส้นประสาททำให้เป็นอัมพาตช่วงล่างและไม่สามารถเดินได้จึงได้รับเงินทดแทนตลอดชีวิตเดือนละ 5,215 บาท 50 สตางค์เพื่อเป็นการช่วยเหลือและเยียวยาในเบื้องต้น สำหรับโครงการสร้างความอุ่นใจเยี่ยมผู้ประกันตนที่เจ็บป่วยและทุพพลภาพเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาในปีนี้จะจัดขึ้นเป็นเวลา 2 วันในระหว่างวันที่ 3-4 กันยายนโดยสำหรับในวันที่ 4 กันยายนจะไปเยี่ยมผู้ป่วยผู้ประกันตนในพื้นที่อำเภอโป่งน้ำร้อนและพื้นที่อำเภอเขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรีจำนวนทั้งสิ้น 5 รายค่ะ
ผู้ที่ คือนายจ้างที่มี ลูกจ้างหรือผู้ประกันตนตั้งแต่1คนขึ้นไปเราก็ขอว่าให้เขาเข้ามาเข้าประกันสังคมแล้วก็จะมีสิทธิประโยชน์ในเรื่อง เบิกสิทธิประโยชน์จะมีอยู่7กรณีนะคะกรณีที่จะมีกรณีเจ็บป่วยแล้วก็คลอดทุพพลภาพหรือเสียชีวิตแล้วก็จะมีสงเคราะห์บุตรชราภาพนะคะ จะให้สิทธิประโยชน์ตัวนี้ให้กับผู้ประกันตน นะคะ ก็พูด นายจ้างหรือว่าสถานประกอบการนะคะที่ยังไม่ได้เข้าประกันสังคมถ้ามีลูกจ้างหรือผู้ ครบตั้งแต่1คนขึ้นไปตามกฎหมายแล้วจะต้องเข้ามาเป็นสมาชิกและจะได้รับสิทธิประโยชน์นะคะ ตอนนี้อย่างทุพพลภาพอ่ะช่วงนี้เราก็จะให้การเลี้ยง เราจะจ่ายเงินค่าสิทธิประโยชน์ตลอดชีวิตเลยตั้งแต่ที่เขามีสิทธิ์นะคะ มันจะต้องดูกรณีแต่ละกรณีว่าจ่ายเงินสมทบกี่เดือนกี่เดือนมันจะมีเงื่อนไข นะคะถ้าอย่างกรณีเจ็บป่วยเนี่ยก็ต้องจ่ายครบ3 เดือนก็สามารถจะมีบัตรรับรองสิทธิ์เข้าไปรักษาโดยไม่ต้องออกค่าใช้จ่ายเลย แล้วก็กรณีคลอดถ้าจ่ายมันจะมีเงื่อนไขว่าจ่ายครบ9 เดือนก็จะมีสิทธิ์รับเงิน มันจะมีค่าคลอดในกรณีฝ่ายชายก็จะรับค่าเหมาจ่าย 13,000 นะคะ 13,000 ถ้าเป็นหญิงกรณีผู้ประกันตนถ้าเป็นหญิงด้วยคือถ้าเป็นของฝ่ายชายเนี่ยจะได้รับค่าคลอด เหมาจ่ายแค่ 13,000 แต่ถ้าผู้ประกันตนที่เป็นหญิงมันก็จะได้เพิ่มอีกอย่างหนึ่งคือกรณีที่อยู่พักคลอดก็จะได้รับเงิน ขาดรายได้อีก 50% เป็นเวลา50 วันหรือ45 วันนะคะแล้วก็ต้องไปรับของนายจ้างอีกครึ่งหนึ่ง แล้วก็จะตามมาด้วยเบิกเรื่องกรณีเงินสงเคราะห์บุตร ได้อีกรายเดือนเดือนละ400นะคะ